แม่โตโน่กับน้องมาลัย แม่มาลัยกับน้องโตโน่ ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าคอกนอนแล้วนะคะ กินหญ้ากินเฟืองอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นอนแล้ว แล้วก็จะมีไม้ก่อไฟให้น้องเขาด้วยนะคะ ตอนกลางคืนเขาจะได้ไม่หนาวนะคะ ไล่ยุงไล่แมลงนะคะ ตอนนี้เราเขาก็ได้เวลาเขาเข้านอนแล้วนะคะ ทุกคนน้องโตโน่กับแม่มาลัย นี่ก็นอน เดี๋ยวนะคะ จุดยากันยุงให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มียากันยุงจุดให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มียากันยุงอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีก่อไฟไว้ให้นะคะ ทุกคน เวลาเราก่อไฟนะคะ เราอย่าเอาเฟืองไว้ใกล้ๆนะคะ เป็นเฟืองมัดเฟืองอะไร เราก็อย่าเอาไว้นะคะ แล้วก็แยกไว้ต่างหากนะคะ ทุกคน แล้วก็จะก่อไฟให้น้องเขาอย่างนี้นะคะ กับแม่มาลัยนอนกลางคืนนะคะ แมลงจะได้ไม่เข้ามารบกวนเขานะคะ ตอนนี้